รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องการทำงานของ Gyro sensor 1
ถึงเวลาเรียนรู้เรื่องราวของหุ่นยนต์แล้วนะครับคุณผู้ชม นี่คือเมืองหุ่นยนต์หรือ Robot Land ซีรีส์ความรู้นะครับทางศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนำเสนอกันมาหลายตอนแล้วนะครับโอ้โหนี่นำเสนอกันมาทำให้คุณผู้ชมรู้นะว่าหุ่นยนต์ยุคใหม่ไม่ได้ยากนะครับหุ่นยนต์ยุคใหม่ไม่ใช่ความรู้เฉพาะทาง แต่หุ่นยนต์ยุคใหม่เป็นหุ่นยนต์ที่แม้แต่เด็กๆนะครับเริ่มต้นตั้งแต่4-5 ขวบเนี่ยสามารถจะเรียนรู้ได้ง่ายๆ เพราะว่ามันมาในรูปฟอร์มของนี่เลย ตัวต่อเลโก้นะเลโก้ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะครับสีสันอาจจะไม่ได้แสบสันถึงทรวงเท่าไหร่แต่เลโก้ในซีรีส์นี้เนี่ยเป็นเลโก้เพื่อการศึกษาฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมใส่เข้าไปนะครับหลังจากที่เราต่อหุ่นเสร็จแล้วเนี่ยควบคุมการทำงานของมันโอ้โหน่าสนใจเยอะเลย วันนี้นะผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับจะบอกคุณผู้ชมเป็นการเกริ่นไว้ก่อนนะว่าเราจะขึ้นเนื้อหาใหม่ด้วยเขาเรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์ชนิดใหม่ เรียกว่า gyro sensor ใครใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนมีนะ จะรู้ดีว่ามือถือเนี่ยมันสามารถที่จะกลับข้างได้ใช่ไหมแนวตั้งแนวนอนเงี้ยมันมี gyro นะเขาเรียก gyroscope อยู่ภายในตัวเครื่อง สามารถจะพลิกเพลิกอะไรได้ นี่แหละครับ เอามาใช้ในตัวหุ่นได้เหมือนกัน เอาล่ะก่อนที่เราจะรู้เนื้อหาในวันนี้ ก่อนที่เราจะเจอวิทยากรของเรา อยากจะบอกว่าในเว็บไซต์ etvthai.tv นะครับเรามีไฟล์ e-book อยากให้โหลดตรงนี้ก่อนที่จะมาดูกันในแต่ละสัปดาห์ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยทำล่วงหน้าไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะรู้เนื้อหาก่อนแล้วก็ค่อยมาดู อันนี้จะช่วยเสริม เป็นการเรียนรู้แนวใหม่ทำให้เรารู้เนื้อหาแล้วรู้ว่าสิ่งที่เราจะเจอคืออะไร มันจะเข้าใจเร็วขึ้นนะและถ้าเกิดอยากแน่นนะอยากจะรู้เนื้อหามากขึ้นนะครับ หรือดูแล้วสงสัยย้อนกลับได้ในเว็บไซต์ etvthai.tv นะครับ เราเตรียมนำเสนอเรื่องนี้อยู่ เอาละเจอกันเลยดีกว่า วิทยากรของเรารู้เรื่องหุ่นยนต์มากที่สุดมากกว่าใคร ครูมอครูต้นและครูช้างสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกันอีกแล้วฮะเห็นว่าวันนี้จะขึ้นเรื่องใหม่คือ
ครับ
gyro sensor
Gyro sensor ใช่
มันเหมือน gyroscope ที่มันอยู่บนมือถือไหมครับ
อันเดียวกันเลยฮะ
เหมือนกันเลยนะฮะ
ใช่ครับ เนื่องจากไอ้เจ้าชุดหุ่นยนต์ที่เรากำลังศึกษาแล้วเอามาให้เด็กเอามาสอนน้องๆอยู่เนี่ย
ครับ
เราก็จำลองพวกเทคโนโลยีต่างๆ ที่เราเจอกันอยู่ในชีวิตเนี่ยฮะ แล้วเอามาใส่เข้ามาในชุดนี้ ทีนี้ไอ้เจ้า
อ๋อ
gyro
มีหน้ามันถึงจะมีบลูทูธด้วย มี Wi-Fi อะไรต่างๆก็คือสิ่งที่เราเห็นจากรอบตัวเนี่ยแหละ
ใช่ ครับ
digital device ทั้งหลายเนี่ยอยู่ในหุ่นด้วย
อ่า เอามาให้เด็กได้เล่นเอามาให้ทดลองทำกันจริง ๆ เลย ว่า
เยี่ยมเลย
มันทำงานได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ครูช้างครูต้นมีอะไรจะเสริมบ้าง
ก็วันนี้เราจะมาเรียนรู้
ถ้าไม่มีจะปรับตังค์แล้วนะฮะ ครับผม
<laughs> เรียนรู้เรื่อง gyro sensor นะครับของ ETV นะครับนี่ตัวนี้นะครับ นี่อาจจะไม่เห็นนี่ตัวด้านล่างนี้นะครับ
มีตัวข้างล่าง
อันนี้นะเรียกว่าไจโร มันดูสัญลักษณ์ไง เป็นเหมือนลูกศรนะ
นี่ครับ ใช่
เป็นเหมือน
ใช่ใช่
ครับ
ลูกศรสองข้างครับ
ลูกศรสองข้างก็หมายความว่ามันหมุนได้ใช่ไหม
ฮะในข้างในนี่หมายความว่าวัดเป็นเรื่องของความเร็วเชิงมุมฮะวัดทางด้านแกน x ก็คือมีลบ x กับลบบวก x ถูกไหมฮะถ้าวัดทางด้านแกน y คือแนวตั้งก็เป็นลบ y บวก y
ได้กี่แกน
ได้2แกน
ได้สองแกน
2แกน x กับ y
ใช่ครับก็
ครับผม
ยังไม่ไปถึง z นะ
<laughs>
นะก็เป็น สิ่งที่ทำให้เครื่องจะรู้ว่าตัวเองอยู่ใน
ลักษณะไหน
ลักษณะไหนอยู่ในมุมไหนอยู่
ใช่ใช่
ครับ
แปลว่าถ้ามันพลิกหรือคว่ำไปเนี่ยมันอาจจะดีดตัวเองกลับมาได้ใช่ไหมถ้ามี gyro sensor
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ได้ครับได้ครับ
โอ้โห นี่ผมเคยเห็นการแข่งขันหุ่นยนต์อันเข้มข้นนะแข่งอยู่หุ่นสู้กันอยู่ล้มเสร็จเอ้าทำไงเพราะว่ากติกาเขาบอกว่าห้ามเข้าไปหยิบใช่ไหมพอล้มปุ๊บเนี่ยหุ่นมันสามารถที่จะรู้ตัวโอ๊ยฉันล้มอยู่ฉันล้มอยู่ตุ๊ดปึ้งกลับมา อันนี้แหละเขามี gyro sensor
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่
เฟี้ยวมากอ้าวแล้วคุณผู้ชมเพื่อทำให้สิ่งเราพูดกันเป็นจริงเราจะไปดูห้องปฏิบัติการนะครับวันนี้1ครู2นักเรียนเขาจะทำกันได้ขนาดไหนจะออกมาแล้วสวยสดงดงามเพียงใดเดี๋ยวเรารู้ไปพร้อมกันกับขั้นตอนเหล่านี้และอย่าลืมเรียนรู้ทริคกับทิปในตอนท้ายด้วยนะครับครูเบนกับน้องยูรออยู่ชมกันเลย
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรม
ประกอบหุ่นยนต์เขียนโปรแกรมเอาละครับ
เขียนโปรแกรม
ครั้งนี้เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับ gyro sensor นะครับ
Gyro sensor
เจ้า gyro sensor คือเซนเซอร์ตัวนี้นี่เองนะครับ มีประโยชน์ไว้ทำอะไรต้นกล้า
ไปวัดองศา
วัดองศานะครับต่างๆ สามารถวัดทั้งขึ้นเนิน แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้หมดเลยนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราจะเรียน gyro sensor ในการเลี้ยวนะครับไว้ควบคุมนะครับองศาในการเลี้ยวนะครับ โจทย์ที่ครูให้ก็คือครูจะมีลูกบาศก์1ลูกนะครับ ลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ ได้มุม 90 องศาทั้ง 4 มุมเลยนะครับ ซึ่งต้นกล้ากระจักเนี่ยต้องทำโปรแกรมนะครับ แล้วก็ให้ gyro sensor เนี่ยนะครับบังคับตัวรถเนี่ยให้เลี้ยวในมุม 90 องศานะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ พอดีกับลูกบาศก์อันนี้เลยนะครับ โอเคไหม นะครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยเราจะมีหุ่น Tank Bot นะครับที่เรายืมจากเพื่อนๆนะครับเขามานะครับหุ่น Tank Bot เนี่ยนะครับจะเป็นหุ่นที่มีมอเตอร์นะครับ large motor 2 ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีล้อเนี่ยเขาเรียกว่าล้อตะขาบใช่ไหมในการปีนป่ายนะครับผมนะครับล้อตะขาบเนี่ยก็สามารถเดินปีนป่ายแต่ครั้งนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เดินปีนป่าย ครั้งหน้าเนี่ยจะมีในการขึ้นเนินให้นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะเรียนในการเลี้ยวนะครับควบคุมความเร็วนะครับในการเลี้ยวว่ามันเลี้ยวเนี่ยต้อง 90 องศาพอดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ต้นกล้ากระจักเนี่ยนะครับต่อหุ่นก่อนนะครับ เริ่มเลยครับโอเค ตัวเครื่องเข้าไป ได้ไหมเอ่ย ตัวเครื่องเนี่ยด้านหน้าเห็นจะมีสีแดงถูกไหมครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆเขาดูนะครับ ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับมันจะมีเจ้าหมุดสีแดงเนี่ยนะครับตัวต่างๆนะครับนะครับอยู่ตามล็อกนะครับเพราะว่าเจ้าหมุดสีแดงเนี่ยทำหน้าที่ในการยึดติดนะครับกับตัวเครื่อง EV3 นั่นเองนะครับ นะครับเดี๋ยวครูทำให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้ใส่ลงไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ หมุดสีแดงเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเราติดเนี่ยบางทีถ้าเราเสียบเข้าไปเลยเนี่ยมันอาจจะแน่นเกินนะครับเราต้องคลายออกมาก่อนนะครับถ้าคลายฝั่งที่คลายออกมาก่อนเนี่ยเวลากดลงไปมันจะกดลงไปง่ายกว่า นะครับคราวนี้ติดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดอันนี้หุ่นเราสำเร็จนะครับเรียบร้อยแล้วสามารถใช้มอเตอร์2ตัวนะครับขับเคลื่อนไปด้านหน้าได้นะครับแล้วก็มีเจ้า gyro sensor นะครับติดอยู่นะครับที่ด้านหน้าของตัวหุ่นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาติดสายกันนะครับเสียบสายเลยนะครับ โอเคใช้ทั้งหมด3สายถูกไหมครับมีเซ็นเซอร์1ตัว
เสียบพอร์ตไหนดี
แล้วแต่เราเลยครับ
เอาเป็นอะไรดีสี
พอร์ต4นั้นเนี่ยเวลาทำโปรแกรมจากก็ต้องช่วยต้นกล้า recheck ว่าในโปรแกรมต้นกล้าใช้เป็นพอร์ต4หรือเปล่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยว ไปเปิดแล้วเป็นยังไงไม่เลี้ยวเลยใช่ไหม มอเตอร์ B กับ C นะครับ เหมือนเดิมเลย เพราะว่า B กับ C เนี่ยมันจะมีโปรแกรมอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเวลาเราวางมอเตอร์มาก็จะเป็น B กับ C ให้เลย
ขึ้นครับ
เครื่องนี้เสียงดังมาก ครับโอเคนะครับคราวนี้เราไปที่โปรแกรมนะครับเปิดที่โปรแกรมนะครับ คราวนี้ ก็เปิด New Project ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่เป็นโปรเจกต์ชื่อโปรเจกต์2ว่ะ หรือใช้เป็นโปรเจกต์ธรรมดาโอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือเป็นโปรเจกต์ธรรมดานะครับชื่อโปรเจกต์นะครับคราวนี้เราตั้งชื่อโปรแกรมว่าอะไรดี
Gyro ตัวย่อเขียนยังไงนะ
Gyro
GYRO ก็ gyro เลยหรือ
GY
GY ก็ได้
GYR
RO ก็ gyro เลยนะครับ gyro ครั้งนี้เนี่ยเป็นการเลี้ยวถูกไหมครับ
ไจโร
ครั้งหน้าจะเป็นการขึ้นเนินนะครับ
ครับผม
gyro เนี่ยเราเรียนกันต่อเนื่องนะครับ ลักษณะการทำงานมี 2 รูปแบบ การวัดองศาในแนวราบกับวัดองศาในแนวตั้งนะครับ
ตั้งครับ
ที่เป็นเนินนะครับ ครั้งนี้เนี่ยต้นกล้ากระจักก็ต้องมาวัดก่อนว่าเวลาหุ่นเนี่ยเลี้ยว 90 องศาเนี่ยนะครับ ตัวรถ 90 องศาดีกรีที่ gyro ขึ้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนอื่นนะครับ การทำงานเราจะเห็นได้ว่า gyro sensor ที่เราเสียบไปเป็นไง ค่านิ่งแล้วแสดงว่าต้นกล้าเนี่ยเสียบปกตินะครับ
ค่านิ่ง
บางคนเนี่ยนะครับจะยกหุ่นเนี่ยแล้วเสียบสายนะครับ พอยกหุ่นแล้วเสียบสายนะครับ แบบนี้นะครับ พอเราเสียบปุ๊บ เป็นไงครับ เลขที่หน้าจอนะครับจะวิ่งแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เนี่ยแสดงว่า gyro sensor ที่เราใช้งานเนี่ย error อยู่นะครับ มันไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่าองศามันเพิ่มเองทั้งที่รถมันยังอยู่นิ่งอยู่นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการ reset นะครับ ให้พวกเราเนี่ยวางหุ่นนะครับเดี๋ยวขยับโน้ตบุ๊กนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราวางหุ่นนะครับ reset ต้องการทำไงเอ่ย
วางให้ตรงแล้วให้นิ่งแล้วค่อยเสียบสาย
เสียบสาย
โอเคนะครับ คราวนี้ เป็นไงครับ หน้าจอขึ้นศูนย์นะครับ
ศูนย์
แต่ถ้าครูยกอีกมันก็จะเพี้ยนอีกนะครับตอนนี้เนี่ยระดับน้ำมันนิ่งแล้วนะครับ
เพี้ยนอีก
ก็คืออยู่บนโต๊ะนะครับ พื้นราบแล้วก็หุ่นเนี่ยอยู่วางอยู่กันนิ่งอยู่กับที่นะครับ ไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ องศามันก็จะเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาวัดกันว่าถ้าเลี้ยว 90 องศานะครับ อย่างนี้ต้องหันไปทางคอมพิวเตอร์ถูกไหม นะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องมันวัดได้แค่ 84 แสดงว่าตอนเราทำโปรแกรมเราใส่
สี่
90 องศาเลยได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได
ไม่ได้นะครั้บ เพราะว่าใส่ 90 องศาเลยตัวรถก็จะเลี้ยวเกินถูกไหม
เลี้ยวเกินครับ
คราวนี้เราต้องใช้ค่า 84 นะครับ คราวนี้ตั้งยังไงนะครับ ไปดูที่โปรแกรมนะครับ ครูจะให้โจทย์ก็คือเดินหน้าก่อนสัก 4 rotation เลย นะครับ เพราะว่าเราต้องเดินหน้าแล้วก็เลี้ยว เดินหน้าแล้วก็เลี้ยวเพื่อให้มันพ้นกับลูกบาศก์นั่นเองนะครับ
พ้น ครับผม
สี่โรเทชั่น
เดินหน้า 4 rotation ด้วยความเร็ว 20 พอเพื่อนๆทางบ้านจะได้เห็นนะครับ ความแตกต่างนะครับของการทำงาน พอเลี้ยวเดินครบ 20 ให้มันหยุดก่อนถูกไหมครับ มันจะเป็นเบรกอยู่แล้วถูกไหมคราวนี้ต้องเป็นตัวเลี้ยว move tank นะครับ
แทง
ที่เป็น on นะครับคราวนี้ใส่ loop นะครับ แล้วก็ท้าย loop เป็น gyro sensor นะครับ โอเค ค่อยๆลากเข้าไปนะครับใจเย็น คราวนี้เลือก gyro sensor นะครับangle
เปลี่ยนความเร็วได้แล้ว
นะครับ โอเค
ต้องเปลี่ยนความเร็ว
น้อยกว่าหรือว่าเป็นมากกว่า อันนี้เป็นน้อยกว่าถูกไหมครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ น้อยกว่าต้องใส่ค่าเป็นติดลบเพราะว่า
ติดลบ
ค่าที่น้อยกว่าลงมาเรื่อยๆ อย่างเช่นครูถามจากนะ ระหว่าง 1 กับลบ 1 อันไหนน้อยกว่ากัน
-1
ลบ 1 น้อยกว่าใช่ไหมแล้ว 0 กับลบ
ใช่ครับ -1
1
ผมว่า 0
-1
-1น้อยกว่า เพราะว่า-1คือจำนวนที่มันลดลงมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นเรามีเงิน5บาท ใช้ไปแล้ว5บาทเหลือ0ถูกไหมถ้าเราไปยืมเพื่อนมาเนี่ยแสดงว่าติดลบแล้วถูกไหม
ฮะ ใช่
เราติดลบ5บาทใช่ไหมครับที่เรามีค่าอยู่5บาทนะครับ มันก็จะลบลงมาเรื่อยๆตามจำนวนของมันนั่นเองนะครับ คราวนี้แสดงว่าถ้าต้นกล้าต้องการให้เลี้ยว90องศาต้นกล้าต้องตั้งค่าน้อยกว่าลบ80เท่าไหร่
84
84
84น้อยกว่าลบ84คือลบ85หรือต้องตั้งลบ83เพื่อให้น้อยกว่าลบ83คือลบ84คราวนี้ความเร็วนะครับมอเตอร์จะต้องเป็น มอเตอร์
มอเตอร์ B C
ฝั่งนี้เป็น B บวก C ลบนะครับ แต่ว่าใช้ความเร็วนะครับ20พอนะครับลบ20กับ
B บวก
B บวก20นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ การใช้งาน Gyro sensor เนี่ย เวลาเราเดินไปเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยพื้นระดับน้ำไม่เท่ากันนะครับ ค่า Gyro sensor ที่หน้าจอเนี่ยนะครับ อาจจะเพิ่มเป็นบวก1ลบ1ก็แล้วแต่นะครับ ก่อนเลี้ยวเนี่ยเราต้องใส่ตัว reset นะครับ มาดูตัว reset ครับ ที่เมนูสีเหลืองนะครับ แล้วไปที่ Gyro sensor นะครับลากขึ้นมาไว้หน้า loop นะครับ หลังจากนั้นต้นกล้าตั้งเป็น reset นะครับ โอเคนะครับ reset คือการ reset ค่านะครับ หลังจากที่เรา reset ค่าเนี่ย gyro sensor ค่ามันจะกลายเป็น0นะครับ พอกลายเป็น0 เสร็จมันก็จะเริ่มเลี้ยว
ฮะ
โดยใช้ดีกรีของ loop ที่เราตั้งไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะ 90 องศาพอดีนะครับ ตามที่เราตั้งไว้น้อยกว่าลบ80 เท่าไหร่
84
น้อยกว่าลบ83ไม่ใช่เหรอ ต้องเอาลบ84 แต่เราต้องใช้ลบ83 เพราะว่าลบ83เนี่ยมันเยอะกว่าลบ84 อยู่ 1 ถูกไหมถ้าน้อยกว่าลบ83 ก็คือลบ84นะครับ คราวนี้พอเราได้โปรแกรมอย่างนี้เสร็จ มันต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ต้องวนลูปนะครับ 3 ครั้ง หรือว่ากี่ครั้ง จริงๆ ใส่แบบนี้แล้วต้นกล้าให้มันวนลูป unlimited เลยก็ได้ถูกไหม มันก็เดินเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไปตลอดเวลาเลย โอเคนะครับ ลากโปรแกรมทั้งหมดเข้าไปในลูปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันที่สนาม นะครับ เอาเดินหน้าเข้าไปด้วยครับ โอเคครับ หลังจากนั้นน้องจากเสียบสายดาวน์โหลดได้เลย มาครับ เดี๋ยวครูช่วยเสียบ USB ที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วต้นกล้าก็เอา USB เสียบที่ PC โอเค
คอมพิวเตอร์กับ PC แตกต่างกันยังไง
คอมพิวเตอร์ก็คือสายของที่เราจะต้องเสียบ USB ใช่ไหมมันเป็นพอร์ต USB นะครับ แล้วก็มันจะมีพอร์ต USB อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นรูเฉพาะของเครื่อง EV3 นั่นเองนะครับ โอเคครับ ดาวน์โหลดได้ยินเสียงเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับไป เอาละครับ หลังจากที่น้องจักรและน้องต้นกล้านะครับทำโปรแกรมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าหุ่นเนี่ยสามารถเดินได้นะครับในมุม 90 องศาจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ ว่าต้นกล้าและจักรเนี่ยเขาจะสามารถทำภารกิจในวันนี้ได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ โดยที่สนามเนี่ยครูจะมีลูกบาศก์สีแดงเห็นไหมตามที่ครูวางไว้ให้นะครับ1ลูกนะครับที่พื้นสนามต้นกล้ากับจักรเนี่ยต้องให้รถเนี่ยทำมุม 90 องศารอบลูกบาศก์สีแดงนะครับโอเคนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ต้นกล้าวางหุ่นแล้วก็เริ่มเลยครับ วางตรงไหนครับ เพราะว่าหุ่นต้องเลี้ยวซ้ายถูกไหม ลองดูครับเราเช็คเองเลย เลือกโปรแกรมให้ถูกนะครับ Project Gyro หรือเปล่าจัก ใช่ไหม
เจโร
เจอไหมเอ่ย อาจจะต้องขยับซ้ายนะครับทีนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยมันยังไม่โชว์ขึ้นมาแล้ว นะครับ เพราะว่าบางทีเราโหลดโปรแกรมเสร็จใหม่ๆเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเริ่มเลยครับ ตอนนี้หุ่นเดินไปด้านหน้านะครับด้วยความเร็ว 24 rotation ถูกไหม
ครับ
นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ 90 องศาโอเคมุมแรกผ่านนะครับเราทำงานแบบวนกลับไปเรื่อยๆถูกไหมแสดงว่ามันจะต้องเดินซ้ายไปเรื่อยนะครับเดิน4 rotation แล้วก็เลี้ยวนะครับ
ครับ
90 องศา
อ๋อ
ดูดีเลยนะเนี่ย
เป๊ะเลยอะครับครู
ตรงไปเรื่อยๆ พอดีเลย เป๊ะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับครบ1รอบเดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งไหมดูว่าส่วนใหญ่เนี่ยอาการมันจะออกในรอบ2ว่ามันเพี้ยนหรือเปล่า
รอบแรกว่าจะดี
ครูให้ดูอีกมุมหนึ่งก็ได้นะครับอีกมุมหนึ่งถ้ามุมนี้ตรงครูถือว่าผ่านแล้วนะครับถือว่าครบ1รอบแล้ว นะครับ โอเคครับผ่านนะครับภารกิจวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกับเพื่อนๆกันนะครับ
สำเร็จ
โปรแกรมเนี่ยนะครับของ Gyro Sensor เนี่ยนะครับลักษณะของ Gyro Sensor เนี่ยไว้วัดองศานะครับลักษณะการทำงานมีทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับหรือว่าเราจะนำไปขึ้นเนินก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีการทดลองให้น้องๆดูกันนะครับวันนี้เนี่ยน้องจักรกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็ใช้ความเร็วนะครับไม่มากนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถรับชมนะครับดูได้ว่าอาการของหุ่นเนี่ยตอนเดินไปนะครับตอนเลี้ยวซ้ายมัน 90 องศาจริงหรือเปล่านะครับวันนี้น้องจักรกับน้องต้นกล้าเนี่ยก็สามารถใช้โปรแกรม Gyro Sensor เนี่ยตั้งได้อย่างดีนะครับ Gyro Sensor เนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีมุมนะครับ 90 องศาของตัวรถเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตั้ง gyro 90 ก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องเช็คมุมจากตัวรถนะครับเช็คจากข้อมูลจริงนะครับอันนี้เป็นการทำงานจากข้อมูลจริงนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยการทดลองก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับเราต้องขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Trick and Tips.
มิแอนเทป
Trick and Tips ค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรกันครับน้องยู
เทคนิคหุ่นยนต์เดินครับ
เทคนิคหุ่นยนต์เดินใช่ไหมครับ วันนี้จะมีการใช้มอเตอร์อะไรเอ่ย Large Motor ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Large Motor
เป็นมอเตอร์เดียวนะครับ แต่ว่าจะมีการทดเฟืองเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ
ทดเฟืองกี่ตัวเนี่ย ทดเฟืองกี่ตัวเอ่ย3 ตัว
สามครับ
ทดเฟือง 3 ตัวเพื่อให้มันไปในทิศทางเดียวกัน
สามตัวด้านหนึ่งครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าลักษณะการทำงานของมันจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นเราต้องมาประกอบให้มันสมบูรณ์แบบก่อน
มาประกอบก่อนครับ
เก่งมากครับ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยทีนี้เราก็มาเสียบ
อุ้ยตายหน้าทิ่มครับ
<laughs> หน้าทิ่มเลยทีนี้เราก็มาเสียบสายเพื่อให้มันทำงานกันนะครับ น้องยูกดรันโปรแกรมเลยดูซิว่ามันจะทำงานยังไงเอ่ย
มันชอบหน้าทิ่มเหมือนครับ
ปล่อยมันก่อนให้มันเดินดู นี่จะช่วยจับมันนิดนึง
มัน
จะเห็นว่าตัวเฟืองตัวนี้นะคะมันจะเชื่อมต่อกับตัวมอเตอร์แต่ว่าตัวหลังมันจะไม่ได้เชื่อมต่อกันเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัว เฟืองตัวเล็ก ตัวนี้นะคะเพื่อมาเชื่อมต่อเฟืองระหว่าง2ตัวนี่เองนะคะ
ตัวนี้มันดีกว่าตัวแรกครับตัวแรกเดินช้ากว่าตัวนี้มาก
เพราะมีการทดเฟืองเข้ามาช่วยไงครับ
ครับ
มันก็เลยเพิ่มความเร็วขึ้นมาได้ใช่ไหม เป็นยังไง แล้วก็เริ่มเห็นหุ่นยนต์เดินกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อนเจอกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบา
ไป
ย
เป็นยังไงเป็นยังไงสนุกใช่ไหมครับตอนนี้นี่ความรู้แบบนี้นะครับมีให้ชมทุกสัปดาห์เลยแล้วก็เราก็ชมเสร็จนะเราก็จะมาคุยกันต่อด้วยเพราะว่าเราจะถามคำถามคุณผู้ชมไงเป็นการวัดผลนะครับเอาง่ายๆเลยว่าดูแล้วเข้าใจไหมก็จะมีคำถามถามแล้วไปตอบใน Facebook โอ้ Facebook นี่ดีนะครับเป็นช่องทางการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมไปเลย Facebook รายการนี้ช่วยกดไลค์กันไว้นะครับแล้วก็จะได้ติดต่อสื่อสารกัน facebook.com/etvkids ETV ชื่อของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานี่แหละเป็นภาษาอังกฤษ ETV นะครับ ETV Kids ก็ search ได้พอเจอเพจปุ๊บกดไลค์ไว้ทุกๆโพสต์แรกในแต่ละสัปดาห์นะเราจะโพสต์คำถามไว้นะครับใครเข้าไปตอบเป็นเม้นแรกนี่วันนี้เรามีเสื้อลายใหม่นะจ๊ะนี่เสื้อลายใหม่จาก Robot Shine นะครับ Robot Shine นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้หุ่นยนต์นะฮะ Robot Shine ก็จะแจกตัวนี้นะครับเป็นเสื้อนะครับไซส์กว่าอันนี้ไซส์เด็กเลย
ครับ
คุณหมออันนี้ไม่ได้ตัดมาใส่เองใช่ไหม
อ่าแน่นอนใช่ครับ
ให้เด็กใส่นะฮะแต่ได้เป็นเสื้อแบบครูสองท่านนี้ไซส์ผู้ใหญ่
ครับ
อันนี้เราให้เด็กนี่ว่ากันไปแล้วก็มีโลกหุ่นยนต์นะฮะเป็นหนังสือบอกว่าเอาชีวิตรอดในโลกหุ่นยนต์การ์ตูนความรู้วิทยาศาสตร์จากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กส์นี่ สีทั้งเล่มเลยฮะโอ้โหวาดสวยมากนะฮะอันนี้เป็นเกาหลีวาดมานะก็เป็นแนวความรู้ที่ปัจจุบันเด็กเกาหลีเขาก็ได้เรียนรู้กันเรียกว่าทั่วบ้านทั่วเมืองเขาอะนะฮะเราก็อยากให้เรื่องนี้มันทั่วบ้านทั่วเมืองเราเหมือนกันปิดท้ายแกมาโก้นะครับมี Lego Education นะครับเป็นสมุดนะครับมามอบให้ด้วยอ้าวคำถามถามจาก2ครูหนุ่มดีกว่าครูต้นครูช้างมีอะไรจะถามครับวันนี้
<coughs> ก็วันนี้เราเรียนเรื่อง gyro sensor ไปใช่ไหมครับ
ครับ
คำถามจะถามง่ายมากครับว่า gyro sensor นะครับวันนี้ช่วยเราทำงานอะไร ง่ายมาก
ไจโรนะช่วยงานอะไร
ผมบอกไม่ได้ครับผมบอกไม่ได้
ครับ
บอกไม่ได้นะ
บอกไม่ได้ครับ บอกไม่ได้เลย
บอกไม่ได้บอกไม่ได้นี่
เดี๋ยวผมวัดข้ออันนี้ต้องมี choice ครับอันนี้มี choice
ถึงทำใบ้ไปให้ดูคนดูก็ตอบไม่ได้เพราะว่ากล้องไม่ได้ถ่าย
ใช่ใช่ไม่ได้
ไม่ได้เอาแล้วครับ
ข้อ A ครับช่วยในการเลี้ยวครับ
ช่วยเลี้ยวนะฮะ
ครับ
และข้อ B ครับช่วยในการวัดระยะทางครับผม
จะเลี้ยวหรือวัดระยะทางไม่ยากเลย ไปตอบเป็นคอมเมนต์แรกเอารางวัลใหญ่ แล้วก็จะลดหลั่นกันลงมานะครับในรายการนี้นะครับติดตามกันได้ผ่านนี่แหละสถานีโทรทัศน์ที่ท่านชมการออกอากาศอยู่ แต่ถ้าท่านอยากดูซ้ำเราเปิดเว็บไว้ etvthai.tv เรามี e-book นะครับน่าอ่านมากทำเป็นเนื้อหาในแต่ละตอนเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ แล้วก็เตรียมตัวก่อนตอนถัดไปก็จะดีที่สุดเลยสำหรับโลกการเรียนรู้ในยุคใหม่แบบนี้นะครับ แล้วก็อีเมลเรา etvkids@gmail.com แถมที่สำคัญถ้าอยากจะเจอเรา ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ผมหนุ่ยพงศ์สุขครูมอครูต้นครูช้างลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีคร
เจอกันตอนัหน้า
บ
การทำงานของ gyro sensor นะครับครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการทำงานนะครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือการนำ gyro sensor เนี่ยนะครับมาติดที่หุ่น Tankbot นะครับแล้วเดินขึ้นเนิน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าน้องต้นกล้าและน้องจักรเนี่ยนะครับเขาสามารถทำหุ่นนะครับที่เดินขึ้นเนิน แล้วผ่านอุปสรรคนะครับสิ่งกีดขวางที่เป็นชิ้นส่วนของอุปกรณ์ต่อหุ่นยนต์ได้หรือเปล่านะครับแล้วพบกับผมครูบา
ผมต้นกล้าครับ
ผมจักรครับ
ในรายการเมืองหุ่นยนต์แล้วพบกันครับ
เมืองหุ่นยนต์